สดีค่ะหนูอ้วนๆนะคะ หนูอ้วนๆค่ะ หนูกำลังจะก่อกวนแม่ค่ะแม่กำลังจะตัดคลิปแต่หนูอยากถู iPad แม่ให้ร่วงลงพื้นไปเลย ใครคิดถึงหนูบ้างคะเวลาหนูเจอแอร์หนูจะทำหน้ามุยมุยค่ะมุยมุยใส่แอร์ค่ะ โอ้โอ้โอ้สีโอ้โอ้โอ้สี สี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 ค่ะโอ้ย มีใครน่ารักกว่าหนูไหมคะนั่นอะไรคะเก้าอี้แม่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ มีใครรู้ช่วยบอกหน่อยค่ะ อุ้ยดวงตานั้นค่ะทุกคน ทำไมมางามปะล่ำปะเหลือ ไหนแค่ขี้ตาออกก่อนจะกัดไหมคะโอ้ไม่กัดค่ะแม่เพราะว่าหนูเพิ่งตื่นค่ะหนูอยากให้แม่ลูบค่ะหนูอยากให้แม่หมั่นเคี้ยวหนูค่ะ ได้แค่แป๊บเดียวนะคะแล้วต่อจากนั้นหนูก็จะตบค่ะ ต้องระวังให้ดีไหนดูหูสิคะนี่หูเป็นอะไรคะเนี่ยโอ้ ทำไมสวยจังเลยอะคะ สวยแต่ว่าหลังบากนะคะแม่ ดูองค์บากมากค่ะหลังเลยบากเลยค่ะ ดูสิคะ ทำไมน่ารักจังเลยตาลักตาลักอุ้ยนั่นไงคะเละหมดเลยค่ะทุกคนนี่ฉีดยาเอานะตรงนั้นเริ่มแห้งแล้วค่ะก็จะมีตรงแดงๆที่ยังเป็นอยู่แล้วเขาก็จะว่าpapaphaว่าจะทำทำไมอันนั้นเขาโดนแอร์นะถ้าทำได้อย่างนั้นนะเขาโดนแอร์ จะฉีดฉันทำไมมันเปียกรู้ไหมเจ้ามนุษย์เนี่ย เขาก็จะงองแงใส่papaphaหน่อยๆเรียกค่ะทุกคนเรียกเรียกเรียกเมื่อกี้หนูไปนอนกลางวันมาค่ะ ซึ่งสบายมากเพราะว่านอนอยู่บนที่นอนแม่แล้วแม่ก็เปิดแอร์ด้วย ไม่สนใจใครเลยนอนกันอยู่กับแม่สองคน วันนี้papaphaปวดท้องนะก็เลยนอนน้องนมก็ขึ้นไปนอนด้วยว้ายน่ารักจังเลยตลัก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  ถ่ายอะไรนะแม่ ฮะ อย่าเอามือมาใกล้หนูใช่นะหนูจะงับให้ ถ่ายความน่ารักได้แต่อย่าอยู่ใกล้เกิน <laughs> อยู่ใกล้เกินไม่ได้นะคะทุกคน จะเจอไม่ใช่น้อยนะ ฉันดูกล้ามฉันซะก่อน ดูความบึกบึนของฉันดูร่างกายฉันโอ้ ดูมือสิ ดูมือแม่สิ ใหญ่ไม่เท่าเลยเห็นปะ เลีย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 กัดกึบกัดกึบกัดกึบ กัดกึบกัดกึบเหรอ จุ๊บปาจุ๊บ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  จุ๊บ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 เอาทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะเอ้ยทำหน้าไม่พอใจโอ้ ทำหน้าไม่พอใจอะ นี่นะคะคือน้องนมสดนะคะ ไม่ได้ถ่ายนมสดนานมากอ้วนอ้วน อ้วนอ้วน อ้วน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  อ้วนทำไมเธอดูไม่สวยแดแดแดว แดแดแดวแดแดแดวแดแดแดวตรงนี้หายหมดแล้วค่ะทุกคนตรงนี้ค่ะ จับเฉยๆอุ้ยหายตรงไหนเนี่ยเป็นก้อนๆอยู่นะน้องนม เป็นก้อนๆก็ดูก่อนว่าไอเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเอ๊ะตรงนี้เป็นยังไงนะตรงนี้เป็นยังไงเอ้าหนีไปแล้วเอ้าเอ้า เล่นกระโดดเล่นกระโดด เล่นกระโดดหนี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 แม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่ทาย น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักแต่ว่าอ้วนดำอ้วนดำค่ะตอนนี้อ้วนดำอ้วนเละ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  ต้องอาบน้ำอีกรอบนึงแต่ว่าช่วงนี้เหมือนอากาศแบบเหมือนมีฝนตกไงอาบไม่ได้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นั่นเดี๋ยวจะอาบให้อีกรอบนึงนะคะทุกคนไปละแค่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ